เดี๋ยวบ่าวปอนทิ้งช่องทางไว้ในท้ายคลิปนะครับเด้อเพื่อพี่น้องอยาก กินแซ่บๆเผ็ดๆจวดๆสุ่มๆย่ำมีเมียมากพี่น้อง โอเคเลยเด้พี่น้อง รสนี่ เพีย สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้มาพบกับพ่อเนี่ยครับกับบ่าวปอนนอนนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวปอนก็มีแนวว่า สมๆจวดๆพี่น้องเอ้ย ได้แตกแล้วพี่น้อง ม่วงดองพี่น้องเอ้ยเพีย หน่วยกำลังดีเลยพี่น้องเนี่ยเพีย กับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นอัน ไอเป็นแบบแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แบบเป็นน้ำ เพีย น้ำจั่วๆเท่าพี่น้ำจิ้มเฮารสเด็ดเลยพี่น้อง มาครับมาพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลามาจวดๆน้ำบ่าวปอนพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาเก่าแล้วครับนี่ข้างป่าเขานี่พี่น้องเอ้ยไกลแล้วไกลได้เกี่ยวแล้วครับ โอ้จวดเลยครับพี่น้อง เขาท่าเขาท่า โอ้ คักพี่น้องนี่ บ่มีหอดในพี่น้องแกะมาเรียบร้อย โอเคเลยพี่น้อง เฮ็ดเวียกไม่แม่ก็ไม่กินสมๆจวดๆมีแห้งกับพี่น้องเปีย เอ้ย โอ้แซ่บครับแซ่บ โอ้ยจวดจัดขนาดพี่น้องเอ้ย เปีย สบายปาก ลำบากตูดเนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ของไอ้เจนสุรีผักน้ำคำนะครับเด้อเพิ่น เฮ็ดขายครับพี่น้องสั่งได้ส่งทั่วประเทศไทย เพิ่นมีน้ำจิ้มให้พร้อมครับ เครื่องลวกครับพี่น้องเนี่ย100 บาท โอเคเลย เดี๋ยวบ่าวปอนทิ้งช่องทางไว้ในท้ายคลิปนะครับเด้อเพื่อพี่น้องอยาก กินแซ่บๆเผ็ดๆจวดๆสุ่มๆยำมีเมียมาพี่น้อง โอเคเลยเด้พี่น้อง รสนี่ เพีย เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดมาพอดีคำเหรอพี่น้อง สดกับแจ่วนี่ เดี๋ยว ฝูงบินต่ำก็หลายหลายครับพี่น้องอยู่หน้าไหมครับ พี่น้องเอ้ย โอ้จวดคักพี่น้อง มุมหมอค่ำเป็นไง สดเข้าไปพี่น้องเอ้ย ผมลองเอาน้ำจิ้มมันมาใส่ก่อนนะพี่น้อง ก็จะมีถุงน้ำจิ้มให้พร้อมเด้พี่น้องเอ้ย โอเคได้พี่น้อง โอ้ จวดครับพี่น้องเฮียแตกครับปั๊มขออนุญาตห้วยเลยพี่น้องนะ ห้วยเลย เดี๋ยวพี่น้อง จวดน้ำกันลูกครับนี่ โอ้คักพี่น้อง โอ้ คักคัก เพีย ข่อยนอนมื้อแลงพี่น้อง <laughs> เอา รสชาติมันสิบ่เปรี้ยวเกินไปพี่น้อง พอดีเลย ใส่กับน้ำจิ้มแห้งๆผมเนี่ย โอ้ โอ้ย ที่สุดเลยพี่น้อง ซื่นหมอกกว่าข่อย โอ้ เด็ด โอ้ คันไปแกล้มกับเครื่องดื่มยามแลงกับท่านสุภาพบุรุษนี่ ผมว่ามันโอเคเลยนี่ บักสองซาวเฮาพี่น้อง ผมว่ามันเข้ากันอำลำเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ พี่น้อง ตอนพอดีคำ โอ้ <coughs> จวด นี่นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ คันผู้ใดสนใจนะครับเด้อ มะม่วงดองครับพี่น้อง บักม่วงดองบ้านเฮานี่ล่ะ ครึ่งโล 100 บาทครับผม ก็สิถุงประมาณนี้แหละพี่น้อง ได้หลายอยู่ เพีย รสชาติก็โอเคเลยล่ะ ติดต่อไปทางเฟซบุ๊กเพิ่นก็ได้นะครับเด้อนี่ สุวรี ผังน้ำคำ แล้วบ่าวปอนให้ถิ่มเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับเด้อ ก็โทรไปสั่งจองได้เลยครับ ส่งทั่วประเทศครับผม มื้อนี้บ่าวปอนก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง มากดแชร์กดไลค์นะครับเนาะ กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆ ให้บ่าวปอนนี่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีครับ